วันนี้วันที่1เดือนอะไรวะ1มิถุนา <laughs> 1มิถุนา2025ครับ วันนี้เรามาเที่ยวไทยแฟร์นะครับ
การแสดงจะ
และ
ยาวเลย
เจ้าแรกที่เราจะเจอคือเจ้า คุณอ๊อด ผัดไทยเจ้าเก่าแล้วก็ผัดซีอิ๊วผัดอะไรทุกอย่างเลยครับที่นี่รับรองอร่อยแน่นอน ดูคนผัดสิครับฝีมือทั้งกล้ามใหญ่ เป็นมัดมัดเลยนะกระทะใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยครับ โอเคครับหลังจากที่ไม่ได้ชม
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
มือสองมือสอง
อ้าว
ทุกท่านที่เดิน
หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมา ร่วม20 ปีแล้ว
ในเรื่องของ
เขาก็ขอร้องบอกทำไมไม่ถ่ายเจ้านี้บ้าง อ้าววันนี้ถ่ายให้แล้วนะครับ เจ้าแรกประเดิมเลย
อะไรจ้ะที่รัก
อ้าววันนี้ร้านอะไรครับร้านของเด็กวัดหรือไง
ผลิต
มีผัดไทยมีผัดซีอิ๊วมีผัดทุกอย่างครับทานได้ที่นี่
ค่ะมีทุกอย่างค่ะ
คนไทย
อ้าวเลย
มีของที่สวยทั้งนั้นนะครับ ก็ตามสบายนะครับท่านเดินทางมาแล้วท่าน
อ้าวดูดิ สาวๆคนไหนตัก
ก็ยังไม่ได้
น้อยก็ไม่ต้องถ่ายนะครับ
ทานอาหาร
สาวๆคนไหนตักเยอะก็ถ่ายไปเลยครับ
ถ่ายดูเลยอ่ะหนูคนแรกเลยโดนด่า Next please.
ถือว่าวันนี้เรามาร่วมงานนะไทยแฟร์นะครับ ซึ่งเป็นงานประจำปีนะครับซึ่ง
อ้าวงานประจำปีไทยแฟร์ครับ
ที่วัดของเราก็
ครั้งที่1
ปกติก็จะจัดงานไทยแฟร์สองครั้งนะฮะสองครั้งในช่วงเดือนนี้
อ้าวหมอทำไม
Feel better.
เด็กวัดขายอะไรบ้าง ครับเนี่ย
You have the good deal with the
มีข้าวราดแกงนะคะ มีพะแนง
Thai food and Thai drink.
มีแกง เขียวไก่พะแนงหมูแล้วก็คะน้าหมู
Everything is a good deal.
กรอบค่ะอร่อยมาก
อ้าวของอร่อยทั้งนั้นเลยครับขอเชิญมาเที่ยวได้ครับ
Good, right? Tastes good? Yeah, tastes good.
ขายถึง
Everything tastes good.
5 โมงก็หมดแล้วครับ
And
แต่คะน้าหมูกรอบเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง ก็หมดแล้วค่ะฉะนั้นต้องรีบมา
we have the allow
อ้าวโอเคครับ
กินนะคะ
12 o'clock we're gonna open the official open today for the Thai fair.
อ้าวเจ้า นี้ไม่มีแล้วครับ
Of course, the monks,
ออกจากกระทะ ปุ๊บก็หมดปั๊บพอดีครับขายดีมาก
usually the monks
ครับ
have some lunch
<laughs>
allow 11.
5 บาทครับ
After that,
ออเดอร์ละ5 บาท เท่านั้นเองครับ
monk cannot eat everything. So that's why you have to prepare the food or accessory for the monks.
อ้าวต่อไป ก็ยังเป็นของเด็กวัดอยู่นะครับ
That give for the monk. Allow 11. I think here already you can
ค่ะขายน้ำเหมือนเดิมค่ะ
ขายน้ำเหมือนเดิม
check
มีน้ำมะม่วงนะคะ ฮันนี่ดู
around here,
มะม่วง
นะคะ น้ำ
walking around
อ้าว
เผือกนะคะน้ำ
here, you have to see a lot of Thai food,
พันช์ น้ำสับปะรดแล้วก็น้ำชาไทยค่ะ
right? For example,
อ้าวเห็นไหม
like a pad Thai,
มีทุกอย่างครับที่อยากจะทาน
ค่ะแล้วก็มีน้ำชาน้ำดื่มน้ำ
or whatever the Thai tea,
น้ำชาน้ำขวดน้ำกระป๋อง
everything good. And the good deal,
โซดาทุกชนิด
right? The good deal because
อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ
if you go outside, maybe it's the price might be increased, right? But you came here,
มีทุกอย่างครับ
the price is
น้ำมะพร้าวกระป๋องก็มีโค้ก
a little bit
กาแฟทุกอย่าง
cheap,
น้ำเปล่าที่ขายไม่ได้
<laughs> a little cheaper, right? But the good deal and the taste good too. But
อย่าลืมเปิด
and
YouTube นะครับ คุณหมอลง YouTube
all you buy the food.